สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ มาทักทายในช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็จะนำงานสามตะกอที่สวยมาให้ FC นั้นได้ชมจากร้านนะคะ สวยดีนะคะ สวยงามมากๆ ลายแรกเรียกว่าลายช่อชบานะคะ พื้นออกสีแดงอมส้มสีสวยมากค่ะ มีเชิงบนล่างคู่ งานสวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้วันนี้คัดมาได้ 4 ชิ้นเท่านั้น ชอบชิ้นแรกก็รายละเอียดแจ้งไว้แล้วนะคะ ชิ้นที่ 2 นั้นเรียกว่าลายตะขอขิดนะคะ เป็นสีฟ้าสวยงามเช่นกันนะคะ มีเชิงล่าง เป็นงานที่ได้มาตรฐาน1คูณ2เมตรทุกชิ้นงานนะคะ วันนี้มี 4 ชิ้นงานเท่านั้นคัดมาจากร้าน งานที่ได้คุณภาพและดูลาย แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะมาดูรายละเอียดในชิ้นที่ 3 นะคะ ชิ้นนี้เป็นงานลายตะขอขิดเช่นกันพื้นสีม่วงนะคะ สีฟ้ากับสีม่วงราคาแจ้งไว้พูดคุยกันได้ งานสวยมากๆค่ะ จากทางร้านก็จะมีหลากหลายร้านที่สายได้นำมานะคะ เพราะว่าอยากให้ FC นั้นได้ดูงานที่มีความแตกต่างกันไปเปรียบเทียบกันไปนะคะ ชอบที่ไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ สายก็จะมีหลายร้านที่สามารถเอามาให้ FC นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ ดูชิ้นที่ 4 ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานที่คัดเกรดเช่นกัน เรียกว่าลายกุญแจสีสวยมากๆ เป็นสไตล์งาน 5 ดาวนะคะ แต่ว่าเป็นงานสามตะกอนะคะ มีเชิงล่างสวยมากๆ ขนาดของงาน1คูณ2เมตรนะคะ เป็นงานที่ได้มาตรฐาน วันนี้ได้มา 4 ชิ้นงานที่ถูกใจแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ สนใจชิ้นไหนก็สามารถสอบถามได้ราคาพูดคุยกันได้นะคะ คัดงานที่สวยได้ความงดงามมาให้ FC นั้นได้ชมขอบคุณมากๆค่ะ